Sekarang so ada pasangan baru.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ครับผม โอเค ไป ฮะ
ไปไหนไหมสักยาวเลย
ไป รอตรงที่ หัวไทรปตทตรงนั้นน่ะ
ปต
จอดรอ
ไปนัดเจอไอ้ตองไหม
โอเค ผมรอจริงฉลาม วันก่อนนั่นท่อหลุด โอ้ นี่ ZX10 นะครับ ที่ไหมนะครับ ทำสีโคตรสวยเลย อันนี้น้องบอยนะครับน้องบอย เจ้าถิ่นสงขลา CPM ทำสวยๆ เราทำคู่กันเลยนะหน้าหลังเลยนะครับ ลูกกับน้องต่อนะ ยักษ์เขียวยักษ์เขียว เราไปถึงหน้า ล้อเด่นมาก ทำสีล้อมาใหม่ โคตรหล่อเลย ใครสนใจติดต่อได้ Buddy NST บัดดี้เจริญยนต์นะครับ นะครับ หล่อมาก ZX10 นี่เขาไม่ห่างกันเลยเขาขับต่อกันนะ CBR 1000 ZX10 โอเคส่งขายเรียบร้อย นี่น่าจะระนูดหรือเปล่า อ๋อ โอ้โหเดิน นายแบบนะครับ เดินใจเย็นมากเลย ไปอย่างเงี้ย โอเคครับ ชุดนี้ ผ่านไปเรียบร้อย เนี่ยนี่คือเขาไม่ทิ้งกันเขาขับ ไปความเร็วได้ละระยะหนึ่ง ไม่เร็วมากนะครับถือว่าสำหรับบิ๊กไบค์นะครับ เพราะเวลาถ้าทิ้งห่างทิ้งช่วงมามัน เราไม่คิดว่าคันหลังเป็นอะไร ไปเรื่อยๆ โอเค แบตเหลือไม่เยอะแล้ว รอบนี้ก็ รถอาจารย์ใหม่นะครับ ท่อหลุดอีกแล้วความเร็วเท่าไหร่เนี่ย
80
80เราไปดูกันว่า หลุด แล้วบอกแล้วว่า <laughs> เห็นเนี่ย ลงเตียง
แล้วหลวงเอกกับพี่เอ็มมา เลยไปแล้ว
ไปแล้วไป
ฮะ ผมรู้มันรู้ตรงนี้ อีด้านนี้เนี่ย
บอกว่าท่อหลุดท่อหลุดท่อหลุด ได้ขาจับหักไหมพี่
ไม่ขาจับ
อ๋อ
มีเป้มา เวลานิดนึงไงนี่
มันละลายเลยนะ มันเพราะว่ามันห้อยมาแล้ว
มันห้อยมา
เราแก้ปัญหา บรรทุกไปก่อน ค่อยหา ร้านเชื่อมด้านหน้า นะครับ จากสงขลาไปหาดใหญ่กี่กิโลนะ
อะไรครับ
จากสงขลาไปหาดใหญ่กี่กิโล ประมาณ40โลได้ไหม ก็ขับดังอย่างนั้นนะพี่ไหม
ได้
โอเคนะครับเดี๋ยวก็เดินทางต่อ นะ เดี๋ยวน่าจะพา รถพี่ไหมไปทำท่อก่อน นะครับ น่าจะไปส่งแกก่อนนะ ถ้าไม่เสียเวลา ครับ เขาบอกว่าให้กั้นหายใจอ่ะ กั้นไม่ไหว ผ้าคลุมปิดจมูกมันก็เหนื่อยแย่แล้ว
Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Yeah. Can you see the vision?
ถ้าเราจะเข้าทางนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอย่าเลย ไปทะลุ อย่าเข้าประตูหน้าบ้านซูเลย ศูนย์ซูซูกิ บ้านซูหาดใหญ่ โอเคก็ดีครับ โอเคถึงเรียบร้อย เดี๋ยวงั้น บรรยากาศใช้ได้เลยครับ โอ้ นี่นะ ครับ อ๋อวัดไปในตัวด้วยครับ ไอตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย โอ้เดี๋ยวยังมาไม่ครบเทียมประมาณกี่คนได้พี่ ที่
ชุดเดียว
ร้านสวยร้านสวย
เปิดนั่นหรือไม่ 2 ปีก่อน
ร่มรื่นมาก เย็นสบาย
ไปจากโรงงาน เนี่ยถ้าไปอยู่คนบ้านเรานะ
ไม่ เย็นสบายเย็นสบายลมพัดโบก
ไม่มานั่ง
รออะไรพี่
รอเอ
อ๋อเอยังไม่เสร็จเหรอ
น้ำไหม
พอแล้วพี่
หยดทาง
เอายังไม่เสร็จเหรอ
หยดทางจมูกไหม
โอ้ไม่ต้อง
มาแล้วนะ
ไม่ใช่พี่คนละ นั่นเลย
คนละเสียงเลย
อืม
ไม่เอมันเอามาเธอ
ฮะ นั่งก่อนนะ
3,000ได้ไหมของพี่
ฮะ
3,000ไหม
1,400
สู้สู้ สู้โคตรทุกเลยยิงไม่ใช่ว่า
1,400แต่ว่าซื้อเสื้อไป390คอปกแล้วก็หมวก400
2,000 กว่า
2,200รวมนะ
สู้ทุกอย่างเลยนี่เจ้า
ตรงนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วพี่ตรงนี้
อันนั้นสองอันนั้น 300อันนี้700 1,000
1,100พี่ไหมโดนไปเท่าไหร่แล้ววันนี้
อ๋อไม่ครับอ๋อผม150ครับ
150
เข้าขาด จ่ายภาษีไป500ด้วยครับ
ตอนนี้ก็อยู่ศูนย์ดูกตินะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรา เดินทางเข้าโรงแรม แต่ว่าต้องวิ่งไปที่ ตัวเมืองสงขลา ก็ ระยะก็ใช้ได้อยู่ สาวหาดใหญ่ นี่ไหม โอเค ถึงเรียบร้อย ถึงเรียบร้อยเจ้าค่ะ เออ โอ้ โอเค ครบทุกคนไหม
ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตที่ ฉันรู้ว่าเธอรักเขาออกปานนั้น เรายังมารักกัน ถ้าเธออยู่ก็จะสมที่เธอชอบใครสิ่งเป็นเรื่องสุดท้ายที่เธอต้องสนใจ นับจากนี้ตลอดชีวิตต้องอยู่กับฉัน รักกันดีฉันคงจะเกิดสะเทือนขวัญประสาทฉัน
มากับเพื่อนคืนนี้ส่งเสียงอีกสักทีว่า คืนนี้ยกมาแรงๆนะจ๊ะ ช่วยกันคนโสดป่ะ
<laughs>
มาตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนถูกใจ นับนับนับแฟนน้องสาวนับซับซับซับที่พารากอน ไปไปเคียงกัน แฟนขอมาพับพับพับแฟนขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย Sekarang so ada pasangan baru.
Sorry ass DJ.